รู้ไหมทำไมต้องถุงซีลสูญญากาศ SGE มาเริ่มกัน หนึ่ง เหนียว ยืดหยุ่น ทนทานไม่ขาดง่าย สอง ทนอุณหภูมิเข้าไมโครเวฟและแช่แข็งได้ สาม ปลอดภัยปลอดสารมะเร็ง เป็น food grade มีใบรับรองมกหนึ่งศูนย์สองเจ็ด กรมวิทยาศาสตร์ สี่ มีให้เลือกหลากไซส์หลายขนาด ห้า และที่สำคัญถูกที่สุดการันตียอดขายอันดับหนึ่ง สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารู้จักกับถุงซีลสูญญากาศทั้ง สาม ประเภทกัน มีทั้งแบบเรียบ แบบนูน และไนลอนค่ะ โดยแบบเรียบเป็นที่นิยมมากที่สุดในถุงซีลสูญญากาศ เพราะว่ามีราคาถูกที่สุด และรองรับเครื่องซีลหลากหลายประเภท แบบที่ สอง ถุงซีลสูญญากาศลายนูน เด่นในเรื่องของการทนอุณหภูมิ และช่วยป้องกันการรั่วซึม เหมาะสำหรับการทำอาหารในครัวเรือน และแบบใหม่ถุงซีลสูญญากาศไนลอน จะว่าเป็นแบบเรียบเหมาะสำหรับการแช่แข็ง ถูกออกแบบมาพิเศษ เพื่อให้การใช้งานในอุณหภูมิที่ติดลบ หมดปัญหาสำหรับถุงแข็งตัวและแตกหัก และที่พูดมาทั้งหมดนี้ ราคาต่อแพ็คเริ่มต้นเพียง ยี่สิบสอง บาทเท่านั้น แพ็คหนึ่งมีตั้ง หนึ่งร้อย ใบ ทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าหลังจากซีลสินค้าแล้วผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไง เห็นไหมคะว่าผลลัพธ์ที่ได้สามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้า ให้ดูดีอย่างไม่น่าเชื่อเลย และที่สำคัญมาพร้อมกับแนวฉีกที่ทำให้สามารถเปิดใช้งานได้อย่างสะดวก และนอกจากถุงซีลสูญญากาศประเภทต่างๆแล้ว เรายังจำหน่ายถุงจีบข้าง บล็อกข้าว กระปุกสุญญากาศ และเครื่องซีลสูญญากาศหลากหลายรุ่นให้เลือกทั้งหมดนี้ที่ SGE หากชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ